สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
นาโซันอเพิ่งตื่น
บ
แต่ว่าพี่วิเชียอาบน้ำแล้วนะคะ
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อนหมู
ต้องเฝ้าเฮ็ดต้องรีบทำเพราะว่าเป็นคนที่ซ่าก็เลยต้องต้องต้องตื่นแต่เช้ามามาอาบน้ำแต่งตัวมื้อนี้เขาเสร็จยังเนี่ย
ตอนนี้เราก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ แบบว่าหนูล้างถ้วย
หลังจากที่ปาร์ตี้กันเมื่อคืนนี้นะครับ จากปาร์ตี้กันเมื่อคืนนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยสิพากันเก็บกวาดน้องน้ำตาลล้างถ้วยวิเช่นกันสิเก็บด้านนอกนะครับ เนี่ย พร้อมด้วย <coughs> น้องนุชซี่ อืม
ค่ะแล้วตอนนี้ก็สิแบ่งหน้าที่แยกกันหัวกันตื่นกับแบบเนี้ย
ไปแล้วนะไปทำไปไปทำความสะอาดต่อแล้วนะ
ร้านนึงเขามา
โอเคค่ะ แต่ว่าเพิ่งตื่นมาเบียงแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิใส่ฟิลเตอร์เอาอยู่ว่าจะตั้งจะล้างถ้วยแต่ว่าจะตั้งคลิปยังไง จะตั้งลูกอันนี้มึงเลย
อื้อเดี๋ยวกิน
โอ้พี่พีไม่ได้อาบน้ำเนาะเมื่อคืนนะ ใครส่งมาให้ก็ไม่รู้
นั่นบ่สิบ่ได้ปืนอันพี่อ้อยแล้วโทรมาโว้ยกูโทรบ่ติดเลยคุยกับตัว
มีคนมา
เดี๋ยวกินไก่ย่างไร
ไม่บ่ได้เลยแล้วว่าเรียกพ่อเจ้า
ไปแล้วมั้ง อะไรถ่ายคลิป
ก็คือเพื่อปวดหัวบอก
นะ
แต่ว่า
เพื่อปวดหัว
ปวดหัวกินยาพาราจ้าสองเม็ด
จะมาหาน้ำเรื่องว่า
ว้าวคำว่าตัวข่อยว่าจังเอ้ยฉันเข้าไปนอนอยู่
เมื่อคืนนี่ก็ยังผสมเนี่ยไม่รู้แล้วฉันลงกินยังมาเมื่อคืน
ปกติจะบ่ลงก่อนหมู่เลย
เออ
หรือว่าเขาว่าอุ๊ยหรือว่าเฮ็ดให้บ่เครียดให้หมู่ว่าเขาว่าน่ะ
บอบนอนไหวหรือเมื่อคืนนี่
มาอยู่มุม
เก็บรวมแบบโคตรหลาย
อ่า รสชาติร่วมกินเป็นแบบ
เยอะมากนะคะ แล้วก็
งานเรื่อง
ล้างนะคะทีนี้
แค่ว่า ปกติก่อนนอนเราจะอาบน้ำ
เออแล้วไปส่งมึงเจ้าด้วย
น้ำหน่อยร้อนหน่อย
มึงไปอาบเลือดมัน
อันนี้เขาเก็บไหมเนี่ย
เลือดมันจะอยู่กันปกติแต่จะสร้างมัน
พี่แพ้วถามหาพี่นุชสีว่าว่าว่าพี่นุชไปไหน
เออไปอาบน้ำที่สุดแดดแห้งมากแดดบึ้ม
เออว่าอยู่ หาบ่เจอ
โอ้ยอยู่นี่อันว่าเป็นอันเอี้ยวอันเอี้ยวยศแล้วต้อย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 
โอ๊ย
แล้วซื้อหอดน้ำซ่าไข่มุกซ่าไข่มุกซ่าเดี๋ยวมาให้ละ
ทำอะไร พี่กล้าบีบใส่มือไหมหนูกล้าบีบไหม
มวยมันยังหลายถุงบ่ไอ้นี่เออหัวหัวหอดน้ำแข็งมาให้
นี่น้ำแข็งอะไร
มีนี่กระติกบอดนี่
โอ้น้ำที่ไหนหมูยชาเขียวแต่เมซอนไทยแลนด์
เก็บกวาดกินแล้วเขาก็ต้องเมียน
เมียนแบบหนึ่งเดียว
กินแล้วอันนี้
น้ำไม่เกี่ยวเลยเนี่ย
แต่หนูไม่รู้ว่าเสียวไว้เลยนะมันบ่พอเลย
นี่อาบน้ำ
อืม
เดี๋ยวดูข้างนอก เรื่องนั้นงั้นมองไม่เห็นก่อนว่าสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อตัวนอกใจใจบ่เลือกใจ
มันอยากจะไม่ให้คลิปเลยล้างถ้วยอย่างเดียว
เอาเปิดแอร์อยู่บ่ไม่ฮ้อนบ่
หิว
นี่เขา
เปิดรถเปิดมันเย็นเปิดเจ้าเปิดก็ได้เออแรงลมลงแหมซับเอาเลยเดี๋ยว
ครับจัด
ค่ะ ตอนนี้เราก็
นุสิได้ยังกิน
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
โทษขอโทษขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ถ่ายคลิปทันพอดีนะคะ ไม่รู้ว่าใครทำ
ถ่าย ถ่ายคลิปทำไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเด้อค่าถ่ายคลิปอยู่
อยู่กับพี่โนซี่นะคะ แล้วก็พี่เอค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปชนกันค่ะ
ครับผมใครยิบชนกันเดี๋ยวเอากล้องเอากล้องมาใส่กันดูสิเอากล้องมาใส่กัน เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าโทรศัพท์คนละรุ่นนะคะ
อันนี้น้ำตังก็ได้กินแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ไปของ
ว่าอันนี้คืออะไรอะ
อุ้ยขอโทษหลายๆเด้อเมื่อกี้ค่าถ่าย
น้ำจิ้มอะ
แดง
คลิปก็เลยบ่ได้เศร้าเอา
พี่
นะคะ ตอนนี้เราก็แบบว่าขึ้นเวทีแต่ว่าตอนนี้ลงเราจากแล้วไม่กินเขาวเนาะ
มาแล้วเติมให้ อืมบ่เห็นแนว
นะอยู่กันทุกคนเลยนะคะ มีแม่ปอ พี่ปิ๊กพี่แพรวนะคะ อืมกินข้าวอยู่ข้างทาง
อาบน้ำอยู่เด้มื้อนี้เพราะว่าบ่บ่เมา
กินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็นั่งข้างพี่นุชซี่ใส่เสื้อสีดำด้วย
พริกพริกยั่วๆครับเอาเผ็ดๆเลย
ใส่เสื้อสีดำเขาว่ายุ่งกัดแล้วเนาะ
แม่น
เออแม่นเนาะ
เนี่ย
แล้วก็เฮ็ดให้ห้องหอนนำ
ที่ว่าเฮ็ดได้
ร้อน
อันนี้คืออะไร
พี่ก็มี
กินก๋วยเตี๋ยวจ้า
อันนี้ถั่วครับ
มันควรแบบ
ถั่วมาเลยครับ
หนูแห้งกินทั่วหลาย
เออ คนเอาถั่วนะครับ
ชอบถั่วมาก
เออหวานๆนะครับผมน้ำตาลนี่ต้องกินน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลบ่แม่นน้ำตาลนั่นเด้เอาน้ำตาลนี่ครับผม เออ ไม่ใช่น้ำตาลนั้นนะครับผม น้ำตาลนั้นเป็นหลานสาวครับผมเออเราต้องกินน้ำตาลนี้นะครับ
พ่อลุงพ่อลุงพ่อลุงว่าซั่น
พี่ทำพิเศษเลย
เออสิได้เป็นลุงอีหลีแล้วเนาะ
คุณลุง
หน่วย
เขาเจ้าในในบ้านฮักหนูก็เอิ้นว่าลุงคือกันไหม
เออ แม่นบ่
หนูบอกว่าไม่ต้องเรียกลุงก็ได้ค่ะ
เออ
เอิ้นว่าลุงอีหลี
บ่เป็นหยังดอก เอิ้นหยังก็ได้ แบบว่า อะไรก็ได้ที่แฟนคลับเขามีความสุขเราก็ทำไป
เหลือ
อืม ลุงหลาน
ตัดสวนกันแล้วมั้ง
ลุงหลานนะครับผม เอิ้นพ่อลุงอีหลีพี่น้อง อันนี้อันช้อนที่สามนะครับ ช้อนสี่เราชอบเปรี้ยว
ห่างกันประมาณสิบแปดปีนี่แหละ
คือพี่น้องไว้เจอกันกินหนาเด้อพี่น้องเด้อ
ๆใช่ไหม
จากประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปี
เดี๋ยวขออนุญาตหาบ้านพักผ่อน
หนูกี่ปีแล้วตอนนี้
สิบเจ็ดจ้ะ
ก่อนนะครับผม
สิบเจ็ด ตอนนี้พี่สามสิบสี่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนั่นคันบ่เผ็ดเด้ กินเผ็ดแต่น้ำข้น
กี่ปียี่สิบเกือบยี่สิบเนาะ
นี่จะ
ก็ประมาณสิบสิบเจ็ดปีหรือว่าสิบ
คันปรุงมันแปรคันปรุง ถ้าเฮ็ดเป็น
ป
หกประมาณนี้
ปุ่นเนี้ย
าดพี่น้อง
โคตรไก่
เออ ไม่แปลกหรอก เอิ้นเอิ้นลุงเอิ้นหลาน เอิ้นไปโลดครับ พี่น้องมักกันไหนเอิ้นไปเลยครับบ่ว่ากันนะครับผม อันนี้คือแบบปรุงยั่วๆนะครับ
เพราะว่าหนูก็เรียกพี่แพรวว่าพี่แพรว
อ่ เออเฮาก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องกันแต่ว่าให้พี่น้องเอิ้นลุงเอิ้นหลานก็ได้ <laughs> เออหยังดอกอะไรก็ได้ที่แบบ
ตามใจแฟนคลับนะจ๊ะ
แฟนคลับแฟนเพลงชื่นชอบเราก็ทำเต็มที่นั่นแหละ เนาะอืม
เอาแต่อั่นหนูเอิ้นแม่ยุ้ยกับแม่ยุ้ย
เอิ้นเอิ้นแม่ยุ้ยคือกันให้ก็เอิ้นแม่ยุ้ยคือกันแม่ยุ้ยแม่ยุ้ย
หนูไม่เป็นหนูมันติดเหรอ
คือเราบางครั้งแบบ เออเราก็บ่ได้โฟกัสว่าจะเอิ้นอิหยังแต่เพียงแต่ว่าเรารักกันแพงกันจั่งซี้น่ะก็โอเคแล้ว พี่น้องยั่วๆครับยั่วๆเดี๋ยว
แต่พอตอนนั้นเกิดไป
ยุงกัดหนูอยู่นะ
แม่นบ่
ยุงกัดหนู
อาจารย์ตอนเอิ้นเอิ้นนี่เรื่อยเอิ้นว่าแม่ยุ้ยแม่นบ่เออไม่ไม่แปลกเลยนะครับผมอืม
อืมน้ำมันไก่
โอเค เดี๋ยวเรามากินกันนะครับผมเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันครับ
กินก๋วยเตี๋ยวไอ้ กินหมูกำลังก่อน
เป็นบ้าเด้ออย่าว่าเด้อคันถ่ายคลิปดูก็ได้
ใช่ใช่อืม
หนูก็นึกว่าเสียงมือตื้อๆ
ก็อยู่มึงเหรอ
อ๋อจะจะมีกลุ่มหนึ่งอยู่บ้านพักใช่ไหมคะ
โอเคเบิ่งคู่มือแม่นบ่
นี่ของต้นเลย
นึกว่าไปโรงพยาบาลกันหมดเลย
อันนี้หมดบ่เออเดี๋ยวไปเอาใหม่ก็ได้
พี่เอาซอสพริกอยู่บ่
เรียนกับเบิ้งแค่กันอยู่เมื่อแต่ละมื้อ
บ่ ก็พริกเอียน้ำจิ้มไก่ตัว
เออลูกเขาเสียเลือกกันอืม
เออ มื้อนี้มักกินเส้นหมี่เหลือง
คุณเราไปเข้าไปไปบ่
แต่ว่าค่ะคันสั่งสำเร็จมามันบ่มีหมี่เหลืองมีแต่เส้นเล็ก
แรงสั่งมันบ่
มาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม
ลงมือไม่ได้เดี๋ยวสิไม่ได้เพราะว่าอะไรมืออื่น
กินก๋วยเตี๋ยวครับผมมา
ขออนุญาตพี่นุชซี่ถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
มาลูก
เป็นคนชอบกินผัก
พรุ่งนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะ
ถ่ายคลิปจ้ะ
กับยโสธร
อืมมันกระบาด
บ่มีสิ
กระเบสหัวหอม
แล้วสิถ่ายคลิปมาให้ฟังสุดลุยอะ
อีกโดนมาจากฮอดบ้านเรา
บ่โดน
นอนคืนสุดท้าย
สี่ห้านาที
รถหอมบ่เนี่ยอืม
โอ้ยจะบ่เห็นมันย่อบ่ได้เดะเนาะเฮ็ดเป็นเรียงรายมาอันกล้องหน้า
กล้องหน้าบ่ได้
อืมสาวบอกว่าเขามึงบ่
บ่สิถ่ายนำนะที่แรก
อืมอืม
คลิปเดี๋ยวจบคลิปก่อนอ่าให้พี่เอถ่าย
ถ่ายรูปไปโลดฉันถ่ายคลิปสั้นให้นะ
ไม่ใช่หนูเสร็จแล้ว
อ่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่
คลิปนี้ก็
มุมเดิมของเรา
ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะกินข้าวแซ่บจ้าพี่น้องนอนหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ
จังหวัดนะที่เราเกิดนะตอนนี้อยู่ โรงเรียนแก่นนครนะ
พี่เรียก.